วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us กันเช่นเคย
มา cast เกม Among Us นะครับ
นะครับ มาเข้านี้ก่อนเลยครับ
ถ้าใครเล่นอยู่ตอนนี้ก็เล่นกับผมได้เลยนะครับ
เอาซื้ออะไรดี
เอา
เอาเซิร์ฟนี้แล้วกัน
โอ้เซิร์ฟ
ซื้อน้อยๆ
เซิร์ฟน้อยเกิน น้อยมากเลยอ่ะ
อุ้ยเขาได้ มา
เขาได้ครับ
เลือกตัวกัน
บางทีมันก็เข้าไม่ได้
มาเลือกตัวงั้นเอาสีน้ำตาล
เอาขี้ดิ
ขี้มันหาไม่เจอนี่ไงเจอละ
นั่นไง เออมองไม่เห็น
มา เราเป็นตัวขี้กันนะ สีน้ำตาล
ถ้าใครเล่นก็เล่นได้เลยนะใครเป็นตัวไหนก็ คอมเมนต์ด้วย ทำไมมันเร็วเงี้ยอุ้ย
ไม่รู้ดิ
กล้องมองไม่เห็นเลยอ่ะ
มาเริ่ม1
อย่าเดิน
2 3 4 5 เริ่ม
2 1เริ่ม
อ้าวมันออกกันน่ะ
เอามันออกเหรอ
ออกทำไมกัน โหดูเจ้าของเกมนี่ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว5 4 ยัง
8 อยู่8 9ใช่ปะ
2เอ้ามันออกไปทำไมอ่ะ10 5 4อ้าว
10 10แล้ว เอ้าออกทำไมอ่ะ
5 10
10 5 4 3 2 1 เริ่ม
4 3 2 1
แมวแมวแมว
มาดูกัน ของเราจะชั้นนะคะดูคน ของเราจะชั้นหน่อยนะคะ
16 วินะครับ
มาแล้วนะครับ
มาเร็วมาเร็วเป็นมั้ง โห
อุ้ยไม่ได้เป็น
อดเป็นเลย impostor 2คนนะครับ ใครเป็นคอมเมนต์ด้วย ไปไหนเนี่ย ห้องพยาบาลเฮ้ยทำ quest จะ quest หรือเปล่าโหไอเขียวแย่งเลยเนี่ย ไอเขียวแย่ง quest โอ้ยไป quest อื่นเลย วิปีน ใครมันสแกนอยู่อ่ะ ขี้สแกนเหรอ เดี๋ยวไปที่อื่นก่อนอย่าเพิ่งเขียนเลย
พี่ขอสแกนด้วยคนสิ อุ้ยใครตายอ่ะ
เฮ้ย ใครตายวะ
โอ้โห ไม่ทันไม่ค่อยได้เล่นเลย
ยังไม่ค่อยได้เล่นเลยโอ้ยอยากเป็น impostor สีส้มได้เป็น
แค่มาเปิด
impostor นะ ใครได้สีส้มใครมีสีส้มเป็น impostor นะผมเคยลองแล้ว
เอาเป็นงั้นเอาคนโหวตแล้วกัน
โหวตตัวเองดิ อ๋อฮะ
ไอ้คน report คน report
คน report เอาคน report เป็นคนทำนะคะ
คนบ้าตายเลย นี่นะครับ รอนะครับ
รอกันนะครับ
มาดูผลโหวตกัน
ผลโหวตผลโหวตผลโหวต
หุยหุยไอ้เขียวหุยไอ้
ไอ้เขียวกับไอ้เหลืองโหไม่มีใครออก
อู้ไม่มีใครออก ไม่มีใครออก
no
ไม่มีใครออก
ใครแปลออกว่าทำไมขี้มันเรื่อง ไอ้ขี้
มันตลกมากเลยอ่ะ
ไอ้
เฮ้ยได้ด่านนี้
เฮ้ยไปไหนไปไหนอ่ะ
กลัวตายอ่ะกลัวตายอ่ะ
ไอ้แดงเป็นเหรอ ทำ quest กดดิ โอ้ยไอ้เหลืองไหนไอ้ขี้เป็นเฮ้ไอ้เหลืองเป็นเฮ้ยเฮ้ยกด report เร็ว report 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 ไปไหนเร็ว report อยู่ไหน โหเคยเจอสุ
มีคนไอเหลืองไอเหลืองโหวตไอเหลืองโคตรสวยไอเหลือง
ไอ้เหลือง ทุกคนโหวตไอ้เหลืองเห็นจะจะเลยเห็นน้ำตาเลยทุกคน
ถ้าใครเล่นก็โหวตไอเหลืองนะ
เออ
เฮ้ยเร็วๆโหวต
เอวถึงเราโหวตยังเนี่ย
นี่ต้องโหวตไอเหลือง
เอา
ปิง
ด่านี้
ได้ละไอ
โหวตไอ้เหลืองกันนะครับ มันแบบ คายแดงเห็นเต็มตาเลยครับทุกคน
เออเนี่ยไอแดงไอชมพูมันออก
แล้วเป็นสีอะไรเออเป็นไอ้ขี้เหรอ
ใช่
เราเป็นไอ้ เราเป็นไอ้ขี้
มาครับมาดูผลโหวต2
ขี้ตรงนี้นะ
1 เริ่ม
หนึ่ง อุ้ยอุ้ยไอ้เหลืองตายครับหุย
เฮ้ยเย้
ผู้เล่หุย เหลืองตายนะครับ ตกพื้นแอร์ชอจึง
Impostor
ฮ่า impostor ครับตายหนึ่งครับ เห็นเต็มตาเลย ไปที่เดิมไปที่เดิมเห็นนั่นฆ่ากันอยู่ตรงเนี้ยเอาไปไหนอ่ะ เฮ้ยระวัง
อุ้ย
บอกแล้วระวัง
ตาย โอ้โหย
ตายนู้นเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ม่วงเป็น เดี๋ยวตามไอ้ม่วงกัน
ใช่ม่วงเหรอ
ใช่
คิดว่าน้ำเงิน แนนไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่รู้อ่ะ เนี่ย มันจะไปฆ่าคนซะแล้ว
ใช่ไอ้ม่วง มันจะสั่งใครอ่ะให้ report อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนไปเจอศพเฮ้ยไอ้เหลืองไอ้เหลืองที่มันเป็น impostor เมื่อกี้นี้ ทำ quest
ทำแล้วกัน
ผีทำ quest
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ขวดเหรอ
โอ้ยทำไม่เป็นอะ
รู้แล้วเข้าใจละ
อยากกินอะไรกดอันนั้นสิ ไม่ใช่
แต่มันไม่เคยเห็นเราเลยอะ
โอ้ไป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 ตามลูกศร โหไม่ตามอ่ะ ไอเด็กก็เป็นวิญญาณ
นี่ไงตัวเราเราจะเฝ้าศพเรา
เฝ้าศพตัวเองศพทุกคน ฮีฮี นี่แล้วเฝ้าศพตัวเอง
เราตายอ่ะโอ้โห
ตายเลยโหบอกให้หนีอ่ะ
งั้นไม่เฝ้าแล้วกัน
บอกแล้วไอ้ม่วงเป็น ไม่เชื่อ
ก็กำลังจะหนีอ่ะ
ไอ้เขียวเขียวนายดูเขียวก่อน บ๊ายบายนะครับจบแล้วนะครับ
เขียวเขียว อ่า